รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับผู้ประกอบการนำผลงานวัสดุเหลือทิ้ง จัดแสดงในงาน Sustainability Expo 2023 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร่วมกับผู้ประกอบการ Bioplustiq นำผลงาน Upcycling วัสดุเหลือทิ้งจากโรงงานคือ เศษพลาสติกชีวภาพนำมาผสมกับชีวมวลอื่นๆ เช่น ฟางข้าว แกลบ ใยกัญชง เพื่อทำเป็นกระถางต้นไม้และแจกัน มาจัดแสดงณบูธ Bioplustiq D61 Hall 8 ในงาน Sustainability Expo 2023 งานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 กันยายนถึง 8 ตุลาคม 2566 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทั้งนี้ภายในงานยังมีผลงานของผู้ประกอบการอีก 3 ราย ที่หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้เป็นที่ปรึกษานำมาแสดงผลงานณบูธกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม E9 Hall 8 วัสดุสร้างสรรค์เพื่อโลกเพื่อความยั่งยืนประกอบด้วย 1. หมวกจากเศษรังไหมของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรังไหมประดิษฐ์ 2. ไม้อัดจากแกนกัญชงของบริษัทดีดีเนเจอร์คราฟต์จำกัด และ 3. แจกันจากเศษไบโอพลาสติกของบริษัทสหชัยโปรโมชั่นจำกัด